เรียกได้ว่าขนความหวานกันมาเต็มงานค่ะ เมื่อ ELIXIR แบรนด์ Anti Aging Skincare สัญชาติญี่ปุ่น ผู้เชี่ยวชาญด้านคอลลาเจนจากเครือชิเชโด จัดงาน Unlock Youthful Looking Skin with ELIXIR Total V Firming Cream ค่ะ คว้าเจี๊ยบพิจิตตาในฐานะ Friend of ELIXIRThailand ควงคู่มากับคุณสามีสุดหล่อบอยพีชเมเกอร์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ELIXIR Total V Firming Cream ที่สุดของครีมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ firm กระชับภายใน สอง สัปดาห์ด้วย Total V Technology ค่ะ ดูแลผิวจากสัญญาณแห่งวัย ห้า ประการได้แก่ริ้วรอยบนใบหน้า ริ้วรอยบริเวณคาง ริ้วรอยร่องแก้ม กรอบหน้าและลำคอค่ะ พร้อมมอบความชุ่มชื้นให้ผิวคุณ พร้อมเผยผิวดูอ่อนเยาว์ในทุกมิติ ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive จาก Boy Peacemaker ค่ะ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น Friend of ELIXIRThailand นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงาน ELIXIR ทุกๆคนด้วยค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่ เขาได้รับเลือกเป็น Friend of ELIXIR นะครับ เพราะว่าความมีวินัยในการดูแลผิวพรรณดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เขาถูกรับเลือกในวันนี้นะครับ
จริงๆแล้วเจี๊ยบเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะก็มีวินัยการดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่อย่างของเจี๊ยบเนี่ยก็จะค่อนข้างแบ่งชีวิตประจำวันพอสมควร อย่างช่วงนี้เวลานี้ทำงาน เวลานี้ออกกำลังกายดูแลตัวเอง แล้วก็ก่อนนอนต้องทาครีมเช้าแล้วก่อนนอนต้องทาครีมทุกวันนะคะมันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไร maintain ให้มันยาวที่สุด แล้วเราทุกคนจะเชื่อว่าอยากมีผิวที่สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงค่ะเดี๋ยวนี้มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรตัวช่วยทางร้านหลาย ๆ อย่าง อย่างของ ELIXIR เองเนี่ยก็จะมีตัว Total V Firming Cream ก็คือจริง ๆ ใช้ตัวเดียวก็คือสามารถดูแลได้ทั้งผิวหน้า แล้วก็ใต้ตาบำรุงผิวร่องแก้มได้หมดเลยค่ะ
ผมหยิบใช้ประจำเลยครับ ผมแทบไม่ต้องใช้ของ ไม่มีของ จริงๆผมแทบจะบอกว่าแทบจะไม่มีของตัวเองเลยครับ ก็เดินไปก็เจออันนี้
ก็
อ่ะ ลองเอามาใช้สิ เห็นเขาใช้แล้วก็เอามาใช้บ้าง
ใช้เองค่อนข้าง support ค่ะ สมมติว่าเวลาเรารู้สึกว่าเราอยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรพี่บอยก็ เพราะเราบอกว่าใช้ด้วยกันคำว่าใช้ด้วยกันมันเหมือน
คำว่าใช้ด้วยกันมันจบเลย ทำอะไรไม่ได้เลย พอมีคำว่าใช้ด้วยกัน
ใช้ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่
แต่ละขั้นตอนของ ELIXIR ค่อนข้างซึมเร็วค่ะ จะไม่ได้ใช้เวลานานค่ะ
คือเราบางทีเรา เราเป็นผู้ชายเราก็แบบอยากจะแบบนอนเลยอาบน้ำเสร็จนอนเลยอย่างเงี้ยเล่นกีฬามาเหนื่อยๆอาบน้ำเสร็จนอนเลยเธอขึ้นมาเธอต้องมาทาหน้าก่อนเธอต้องทาครีม
เขาคนเดียวไม่พอเราด้วย
ใช่
เรา
จนจนเราก็หลังๆก็เริ่มจะมีวินัยมากขึ้นแล้วตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
ฝากสำหรับผลิตภัณฑ์ ELIXIR ด้วยนะคะ จริงๆ แล้ว ELIXIR เนี่ยมีค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องของ anti aging นะคะ แล้วก็ได้กะได้มีการวิจัยเรื่องคอลลาเจนค่อนข้างยาวนานนะคะ ที่สำคัญเป็น number one in Japan นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ เยอะมากก็ฝาก ELIXIR ด้วยค่ะ